ครับ เช้านี้เข้ามาในสวนทุเรียนนะครับ แปลงนี้ก็ หลังจากการปลูกก็ จะเข้ารอบปีแล้วครับ ก็ แต่งกิ่งเริ่มแต่งกิ่งกันแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ตายเหมือนกันนะครับต้นนี้ตายเป็นหนึ่งต้น น่าจะเป็นรากเน่านะครับ นี่ครับ เริ่มสวยแล้วครับ เข้ารอบ1 ปีจะเข้ารอบ1 ปีแล้วนะครับ ก็ทีมงานเริ่มแต่งกิ่งแล้วนะครับ แต่งกิ่ง ใบก็กำลังมาเริ่มจะเต็มนะครับ ปีหน้าก็จะได้ ทำดอกนะครับ